อ่าอันนี้เป็นเฟซหลักของผมเนาะเป็นภาษาไทยเลย Bw Phuket จี พี เอส ตกปลานะครับเวลาทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ผมมักจะออกเรือทำข้อมูลติดต่อไม่ได้เนาะวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์โทรเบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ หก นะครับต่อทางเพจเรื่องของเพจของผมเนาะใช้เป็น Bw Phuket นะครับ Bw Phuket จี พี เอส ตกปลาก็จะเป็นเพจของผมเช่นกันก็จะมีสองช่องทางนะครับในสื่อของ Facebook และเพจนะครับ
ไฟฟ้าเข้าถึง
ไฟฟ้าเข้าถึงโอ้นี่ครับถ้าคอยนี่ได้จังหวะเดี๋ยวเรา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 หันสายหันหันสายตึงหน่อยหน่อยนะครับหันสายตึงหน่อยหน่อยเฮ้ยมาขายเบรกเจเนี่ยเฮ้ยเซียนไม่มาขายเบรกกูลาว
ขายเลยอยู่บ้ามาจน้
โอ เฮ้ เอาเลยครับอืมเบ็ดควันเปลือกปลานะครับตัวนี้เบ็ดเร็ว
เพื่อปลาเอง
เปิดเปิดเปิด เอาเปลือกปลานะครับตัวนี้โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้น้าเสิร์ชมาเช็คหมายแล้วนะครับมาเช็คหมายนะครับนี้มาเล่นเหลี่ยมเหลี่ยมเขาครับโอ้ อันนี้กังกังเท่าอิ๋วครับเท่าอิ๋วน้ำตื้นเมื่อวันก่อนนู้นเป็นเท่าอิ๋วน้ำลึกนะครับ โอ้ เอาขู่หม้อขู่หม้อไม่อยากไม่อยากขี่แรงขู่หม้อเออโอ้เดี๋ยวเริ่มเขาเขารู้เลยตอนนี้เดี๋ยวขู่หม้อเออเลยค่อยเป๊ะเดี๋ยวให้เลยเดี๋ยวเป๊ะแล้วขู่หม้อกินผ้าเถียงเลยขู่หม้อเออ เย็นไม่เย็นไม่รู้นี่คนในเปียกมาแล้ว เหงื่อออก ไหนไหนนั่นขู่หม้ออะไรขู่หม้อนั่น
ลูกของพี่โซตอนเอาโหบ่ย้อน
โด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 ต่อโดยน นั่นขู่หม้อนั่นเลยขู่หม้อนั่นโอ้ยขู่หม้อนั่นเลยขู่หม้อนั่น
เบเตอร์เบเตอร์
เดี๋ยวฮี่เดี๋ยวนั่นเนี่ยขู่หม้อโอ้เสียมโอ้เสียมโอ้ยโอ้ยบอกเลยขู่หม้อเออชักผ้าเถียงแล้วเผื่อขู่หม้อขู่หม้อออฟโรดเลยเลยเลยใช้นี่ไม่ได้นี่พอชักนี่พอชักขู่หม้อ เฉไปซ้ำเสียทีเลยขู่หม้อนี่มาแล้วนี่ขู่หม้อนี่นู่นนู่นหมโตหมดเลยนู่นขู่หม้อนู่นฮะ อืม หมดเองไอ้เหี้ยอ๋อครับสดบ้างสดบ้างปลอมบ้างสดบ้างปลอมบ้างนะครับสดบ้างปลอมบ้าง อืมสดไปบ้างปลอมไปบ้างครับ เอาเข้าจอมเข้าจอมแล้วจอมตุรกะแล้ว สดบ้างปลอมบ้างแล้วแต่ชอบนะครับ อืมแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ อืม เผื่อว่าเป้ เฉือบันงานเนี่ย เออ อ้าเราเนี่ยสักทีว่าเนี่ยเนี่ย เนี่ยสรุปปลาหลวงฮะเนี่ยเนี่ยยังไม่พิเศษมันไม่ติดเลยนู้นเลือดเฉือนู้น เผื่อเป้เฉือเฉือบันงานนะนู้น นี่ครับเฉือบันงานแต่คนนี้นะครับคนนี้เป๊ะเป๊ะครับนี่คนนี้หมาบ้านงานครับ
เก่งไงคนนี้เก่ง
<laughs> หมาบ้านงาน อ๋องานสดครับงานสดบาลัดครับงานสดบาลัดครับงานสดบาลัด อืมงานสดบาลัดครับ เรือไม่ค่อยไหลครับก็ก็ เล่นคันเร่งอยู่บนนี้เลย เฉือบันงานเนาะ อืม โอ้ยสู้เลยเฉือน เออ เฉือนช่วยห้าม <laughs> อืม เหยื่อสดเหยื่อปลอมครับแล้วแต่ชอบครับ เชื้อหนาไม่กัดนะครับเข้าเชื้ออ่อนแล้วเชื้ออ่อนเผาอ่อน ลูกเสือครับลูกเสือเหยื่อปลอมปะทะเหยื่อสดนะครับ ขวาสดนะครับซ้ายไม่สดละหมา โต๊ะในเปล่าลาก่อนเนี่ยนะ โดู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 มัมหาตรงนี้ตรงนี้หน้าว่าตรงนี้หน้าว่าตรงนี้หน้าว่า ตรงนี้ดีว่าเชื้อหน้ามันจะรั่วเลย เชื้อหนาไม่ขบนะครับมากับเชื้อบางนะครับ ใส่เงี้ยเนี่ยจิกดีว่าเพ่
เรามีความสามารถ
ใช่ ตรงนี้ตรงนี้ดีวะนะตรงนู้นไม่ไอ้โต๊ะเลยนี่แข็งๆดีจ้ะวะ โอ้เหลาแล้วนะ เลลูกแข้งนะครับถ้าเกิดเป็นคน เอฟ ซี เห็นลูกแข้งนี่เขาจะรู้เลยว่าใครนะครับช่วงนี้เขาเป็นสายนกนะครับจุก นก นี่ไปไม่สู้เลยเหรอ
รุดเลย
เออนี่เหรออืมเหลี่ยมเจียมครับเหลี่ยมเจียม
ไม่มี
หมูสี
อย่าท้ายไอ้ก็
เราเสียป่าจาน
รุดแล้ว
ฮะ
รุด
รุ่นเล็กไอ้เสียกับมีหน้าเรา
กี่โมง
โอ้ยป่าจานครับป่าจาน อืมเดี๋ยวทำมาเรื่อยแล้วกันข้าววันนี้
ตกเป็นที่ซื้อเกียรตินาน
เออเจ็ดขีดครับเจ็ดขีดปลาเล็กครับ ปลาเล็กขาวขาว หมูสีครับหมูสี
เอาไปนี้ ป้าแบบนี้ฮะ
ฮะ หมูสีครับ ฮายาบุสะฮายาบุสะนะครับซาบิกิฮายาบุสะ อืมหางเหลือง ปลาลังปลาทู ลูกปลาครับเหยื่อเหยื่อสดหมด เข้ามาหาเหยื่อก่อน มาอีกแล้วนะครับปลาทูแขกปลาปลาไม่มีเกล็ด นามินินานามุนะอายมีนามุนะอืม อ้าวโอ้ อานามินิอานามุนะอานามินิอานามุนะ โอ้ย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 เอิญเอิญผลเดินมั้งพี่ เอิญผลเดินมั้ง กินนอกกอง ฮานามินิฮานามุนะนะครับฮามินิฮานามุนะ ฮานิมินิฮานามุนะนะครับนี่ครับปลาลอยปลาไม่มีเกล็ดนะครับ ตระกูลปลาไม่มีเกล็ด no glass no glass ฮานามินิฮานามุนะนะครับ อืม คนกลางนี้เขาเป็นสายนกแล้วตอนนี้เป็นสายนกเลยนะครับ เบไส้กัวครับ อืม อืม เอาลูกเหยื่อเอาลูกเหยื่อลูกเหยื่อเบ
ภาพเรื่องคืนนี้เราจบด้วยไป
เอ้ย โอ้นั่นน่ะไปรูดไปเดียว อย่างไปอย่างมั่ว โอ้ปลาหายากครับตาเดียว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 ไม่พื้อตาเดียว ตาเดียวไม่พื้อ ฮานิมินีฮานามุนะนะครับฮานิมินีฮานามุนะอืมแก้มบางครับแก้มบางแก้มบางสวยๆครับ สปกิฮายาบุสะ จกล้อ
ปลาพนีจอนนะปลาพนี
ปลาไปนี่จอนเหมือนเราเลยปลานี่จอนมาจากเล่มห้านู้มาปลาเป็นเรื่องปกติปลา เป้ไม่เข้าใจหรอก อืมเอาครับไรไรปลาเกาะพื้นครับไรปลาเกาะพื้นเมื่อกี้เป็นมงแก้มบางครับเป็นมงแก้มบาง เพื่อลุงเป้ ลุงเป้หอกระดัว โอ้เงี้ยเงี้ยเงี้ยทูแขกทูแขกครับทูบังครับปลาทูบังปลาทูแขก <laughs> อ่านี่รอบนี้เป็นปลาทูของบังนะครับปลาทูแขก <laughs> ซาบิกิฮายามุญะนะครับ อ๋อไล่ไล่ทำมาแล้วไล่ทำมาแล้วไล่ทำมาแล้ว แล้วมาได้ <laughs> ตัวเดียวออนออนออน มีของดีในมืออะออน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  ลายปลาออกครับนี่ถ้าเป็นมะพร้าวลายปลาออก <laughs> หาเหยื่อก็ได้หาเหยื่อ อืมตอนนี้เราเปิดบ่อบ่อนะครับตอนนี้เปิดบ่อไว้แล้วครับท้ายเรือไว้ดักนาเป้ครับ เล่ลูกแข็งนาเป้ว่าต้องวิทน้ำครับโอ้อ่อนที่หมายได้โอ้ยังรู้ก็มีโอ้อ่อนอ่อน <laughs> อ่าเอาลุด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 ออกไหมลุดออกไหมลุดลุสลุส ลุส อืม นี่ได้ปลาเหยื่อสดอันนี้มาหาลูกปลาเหยื่อเหยื่อไม่ได้ช่วงนี้มันเพิ่งเดินเรือเพิ่งออกแล้วสามค่ำสี่ค่ำ หาเหยื่อไม่ได้ต้องไปมาหาเหยื่อก่อน อืมอ๋อทับทับมงหน้าดำนะครับทับมงหน้าดำนั้นว่ากินไม่กินนะครับ อ่าลูกปลาลูกปลา เอองั้นสบิกิฮายามุญะนะครับ เออ โอ้ยอาโต้ยนมานี่ครับอาโต้ยนมานี่สบิกิฮานามุนะนะโอ้ย
เราคันนี้ ไม่ได้เปลี่ยนปีกเลยประมาณเที่ยปีเลย
โอ้โห ฉับฮายามุญะโอ้ฮายามุญะนี่โยซ้ายมันฉับ ฮายาบิสาตัวไหม ฮายามุยะตัวใหม่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้เลสักนิดแล้วสายมันเป็นฟูโอมาเลยครับโคตรชับ อืมเอาเลยพี่เติร์ดเอาเลยพี่เติร์ด ตัวนี้ครับตัวนี้ ตัวใหม่ครับอายาบุดะเบ็ดเหลี่ยม ลูกปลาอะไรอะลูกปลาอะไรอะ ลูกปลาอะไรอะ สองโต๊ะแล้วลูกปลาแสงสว่างห้างเรื่อง
มงช่วงตัว
มองหน้าดำ มองโดยโจกล้วย กล้วยหนาปุ่น แก้มบางแก้มบางญี่ปุ่น เอ้ยนาเส้นหัวเงี้ยแต่เดี๋ยวเนาะเสียแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเนาะ หน้าอะไรกันเป้หน้าอะไรกันนี่กินใส่กินหน่อยนี่ก็บ้าเน้นมันโอ้ น้ำลงก็เบาแล้วนี่ตีห้าแล้ว น้ำเริ่มเบาแล้วก็กัดน้อยแล้ว ปัดปลื้ดแล้วพี่น้อง อ๋อเชื้อขึ้นจอมเชื้อขึ้นจอมเดี๋ยวเราต้องวัดระยะทางก่อนเราไปก่อนเดี๋ยวใหญ่เบิร์ดได้วิ่งเดี๋ยวง่ายอะไรไม่ได้ วิ่งกัน วิ่งกันขึ้นเลยยักษ์ไม่ได้
มีไฟมีไฟ
เลยเห็นไหมอ่ะไฟไฟหน้าเรือยังเหรอ
เห็นไว้ก่อนก่อน
ฮะ เออได้ไหมเนี่ยมาไปซื้อไปได้เซี่ยวเซี่ยวเข้าไปผัด อ๋อ เละปะไร นู่นเปล่าลางไอ้นู่นสวยเลยนะเกี่ยวนะ หมงโตไปเออเพ่หมงโตทันยัง
อะไรครับพี่เอาปลาเกมเลยผมเอาปลาเหยื่อเอง
เออ เหยื่อปลาเหยื่อปลาเหยื่อครับอุ้ยอุ้ยเบรกรองด้วยหนังเจี๊ยกเลยเบ้มาเดียวน่าจะเป็นเกาลิง อ่าตอนนี้อาจจะเป็นเกาลิงนะเมื่อกี้หนังเจี๊ยกอาจจะเป็นปลาเกาลิงครับ อ๋อไม่โดนเลยมันมงให้เราหนังเจี๊ยกก็มงบ้าเราหนังเจี๊ยกดูเลยเชื้อ ถ้าเชื้อนี้อยู่ในเรือทั้งหมดเรือไม่มีที่ไว้แน่นอน แต่มันไม่ได้กิน เรือไม่ทุกข์แน่นอน เดี๋ยวผมน่าจะต้องไปตามพรรคพวกวันดำมาแล้วนะครับเลยนั้นเลยนั้นต้องตายแล้ว เห็นเชื้อแล้วใจหายเลยครับ ป่าได้หน้าดำหน้าดำน้องยังแหน่งนาย เออ เออ ใส่ตันนี้ดีไหมพี่ตานี อืมเออไปเลยมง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 ลูกปลามงครับ อ่าชุดเล็กชุดเล็กสนุกสนานครับชุดเล็กสนุกสนานไปคันโฮไปคันโฮระวังครับระวังไปคันโงมากเลยเดี๋ยวมันพล็อก อ่า อืม โอ้ลังสองอุ้ยนาควาวเนื้อลังสองร้อยเต็มไปแล้วนะครับลังสองร้อยน้ำแข็ง <laughs> ลังสองร้อยเต็มเลยครับน้ำแข็ง มันมันมันเชือเชือขาดแล้วเชือขาดเลยครับเชือขาด เชือขาดเข้าไปได้แล้วเนี่ย เผื่อเป้เป้เมียพี่มือสิ่งเงี้ยเป้เห็นไม่เสียงไหนมันเบอร์เดียว เผื่อรับไม่ได้แล้วเผื่อคนได้ต้องใจกว้างเป้ตกปลาไม่ใช่ว่าพอเผื่อนไม่ได้เราได้ชาฮูนี่ได้อ่ะปอคนอื่นเขาได้เงียบต้องรับให้ได้
แม่กูตกไม่คุยคนเดียว
ไม่เกี่ยวไม่โค้ต้องไม่โค้เพื่อ
ไป
เชือขาดเชือขาดเชือขาดเลย SIMRAD บอกมาแล้วนะครับเมื่อกี้มงหน้าดำบางวุฒเด้อมงหน้าดำเดี๋ยวสักครู่คอยดูนะครับเออตอนนี้นาเป้นะครับตอนนี้นาเป้ครับโอ้หน่อยหน่อยแล้วนะครับพอพอน้าเสือเขาได้ปลาเงียบเครียดนะครับพอชักเองเผื่อขอบมันได้คุณมันนี่พอชักเองรีตรงแล้ววันนี้เงียบ อืมเถียงไง เถียงไงโอ้ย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  โอ้ย SIMRAD SIMRAD ไม่รอครับเมื่อกี้ <laughs> SIMRAD ไม่รอมาบอกว่ามุง โอ้ยโอ้ยโอ้ย SIMRAD ไม่ยอครับนี่ครับซิม SIMRAD เห็นมงเห็นมงดีครับอืมอืมนานาราดครับนาราดเจอนารานาราดครับ อืมนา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 เฝ้าจนกัด อืมเหยื่อเล็กครับเหยื่อเล็ก ไมโครครับไมโครแต่นี่เหยื่อเหยื่อข้าวเหนียวเหยื่อคนครับ เออเหยื่อเป็นได้พอสมควรแล้วคืนนี้จะไปเฝ้ากระพงเหลืองนะครับ อันนี้ของนาเป้ครับ นาเป้ถ้าเกิดว่าชักปลานี่จะขี้โม้คำใหญ่มากนะครับ ฮะ ปลาซ่ากับอย่างปลา อืม ไงครับนะเป้ นี่ปลาได้เป้ติดขุนห้างไหมอ่ะ
กลับมา
ตามมาเสื้อเลยมันดีน่าแล้วหมาไอ้หนู กังเขายมพู อ๋อข้างป่านข้างป่านน้ำพูครับน้ำพู แง่น้ำพูอ๋อเชื้อเส้นเชื้อเส้น เชื้อเส้นมาเร็วพี่น้องขบไม่ขบขบไม่ขบ เชื้อเส้นเชื้อเส้น เชื้อแตกเชื้อแตกเชื้อแตกลูกปลาเก็บไปก่อนลูกปลาเก็บไปก่อนแล้วลูกแล้วลูกบอสลูกกะลิกบอส อืมว้าว อ่าเหยื่อปลอมก็ชอบอ่าเหยื่อจิ๊กก็ชอบเหยื่อสดก็ชอบก็จัดไป นะเสือเขาใส่เหยื่อสดนะครับ น้าปูเป้สายรู้ทุกเรื่องครับ อืม เก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อย เอาเชียร์เชียร์เชียร์นะดินะเชียร์นะดิมาแล้วมามามาไม่มาไม่แล้วนะยอดเลยใครใครเข้าเทยอดเลย เชื้อไรอ่อนออกมาแตกเป็นชิ้นเป็นชิ้นหยอดเลย
จะขึ้นมาไม่รู้
อะไรมันกินได้มันกินข้าวเข้าไป ลิงไปอ๋อ
โอ้คงพิเศษไม่กินลิงกันนั้นมั้ง
ไม่มีนี่พี่เถ้าถ้าถ้าว่าเนี้ยลงไปพี่เป็นชอชอร็อกอะ อืม
มาไม่ได้เยอะใส่ตาเดียว
อ๋อเลยเลยเลย เพ่เพ่โอ้
ใส่ตาเดียวเว้ยใส่ไล่ใส่ตาลิงด้วย
อืม อืมเออใช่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  อยู่เรียบนี้
ผมรุดเลวลาว
อยู่เหลี่ยมนี้อยู่เหลี่ยมนี้ อ๋อ ใช้ได้ใช้ได้ชวา อ่าไหลนี่ครับไหลปุ๊บไปเลยอ๋อ ก็ใช้แต่จีพีเอสของแต่ละยี่ห้อก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปเนาะอยู่ที่ชอบครับผม นี่นี่เชื่อมาแล้วเป๊ะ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  ปลายเบ็ดปลายเบ็ดทิ้งบอดี <coughs> อะไรขบอะไรขบอะไรขบ อะไรขบอะไรขบ อืมเอานี้เป็นเรือของเรือน้าประเสริฐนะครับน้าประเสริฐเขารังบิช เรือพี่ทำเต้ไหมพี่ อุ้ยสายสดสายสดสดก็สดสดก็กัดนะครับ จิกก็กัด ไฟเบอร์ก็ใช้ได้ ไฟเบอร์กับพัทะอลูมิเนียมครับ อยู่มารุดรุดรุดเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ไม่พลื้อไม่พลื้อโอ้ยเดี๋ยวดูละสัมทิ้งแล้วสัมทิ้งแล้วสัมทิ้งแล้วของน้าประเสริฐครับซ้ำครับ ไม่ซ้ำไม่รู้เรื่องนะครับซ้ำแล้วจะรู้เรื่อง ฉายเองก็จะรู้เรื่องน้าเป้ฉายเองไหมครับ อ่าลูกลูกเก๋าลิงครับลูกลูกลิงครับลูกลิงครับ เอาเชียร์เชียร์ออนเชียร์ออนหน้าดิน อืม <coughs> เจ็บคอครับ โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนสปีเปลี่ยนวิธีจิกแล้วโอ้ย เอาของสาจิกว่ากันต่อครับสาจิกเอาเชิญเข้ามาแล้วครับนี่ครับเข้ามาแล้วอยู่บนจอมครับอยู่บนจอมมีลูกปลาเล็กด้วยแต่ถ้าเนี้ยซดดีตอนเนี้ยตายนี่ลูกปลากันด้วย เมนของเนี้ยดีว่าแต่ว่า
ไรมา
เผื่อเพ่เชื่อโอ้เพ่เผื่อเพ่เผื่อเพ่
ลา
เซ็กลากับเขาเรียกว่าปลา
นี่ได้มาก็เยอะสุดแล้วเนาะ
ไม่มีเมียมจะขี้บัวก็ดอกนี่ อืมเอ้ย มันเย็บจะเย็บเผือนนี่ เอาข้างล่างข้างล่างก็เก็บไปก่อนนะครับเก็บไปก่อน อืม สดบ้างครับปลอมบ้างก็ว่าไปครับ ทุกเกมมีรสชาติละหมาลูกเกาลิงนี่มันโบมาเอ้ย
ข้างเกยไม่เป็นเลยป่ะ
เก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยอังเกยห้าเป็นแต่เป๊ห้าทีปลากินเป็นไหมเอาปะนี่ ผ้ามาทีอย่างปลาแล้วมีวิชาไหม
ขันผ้ามาเป็นโดนมันนี่กัน
พอ พอเขาเปิดกองมาท่านนาลบมือโซกองอ๋อ เชื่อเข้ามาเลยยังไม่อันนี้เป็นลูกอันนี้ลูกปลาครับลูกปลาแต่ว่าเผื่อมีของใหญ่เพราะ พอเข้ามามุมนี้สังเกตของเชื้อใหญ่มันไม่ขึ้นนะครับยังไม่ไม่มีเป็นลูกปลาเล็กนะครับแต่วัฏจักรเมื่อมีของเล็กของใหญ่ก็ตามหาครับ อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับของไม่ใช่ของนะครับสันหลัง อ๋อซึ่งซึ่งซึ่งว่าเนี่ยยิกได้ปลาหมาอ๋อเหยื่อสดครับลงฮับลงฮับครับลงฮับ บางทีก็แซบนะครับแซบคล้ายๆมานิ่งครับมันจะแซบเหยื่อแต่บางทีมันแซบแล้วไม่ค่อยควันครับแต่ตัวนี้ชอบแซบเพื่อนครับพันนั้นพันนี้ บ้าจะหยิบลี่ไงมันบูเอาเอาเนี่ยไส้ไส้เหยื่อปลอมยศเลยครับไส้เหยื่อปลอมยศเลย ของข่าวเข้ามาเลยครับของข่าว ของข่าวเข้าจอมาแล้วครับเข้าจอ อืม โบเองไปมั่งหวาเองไปมั่งชัว เอาครับช่อช่อพุ่มพองครับช่อพุ่มพอง เอาเข้าไปครบนาที เชื้อดีก็มีกัดเยอะเชื้อดีไม่กัดก็มีเยอะดูซับราหูมันเนาะ นาปูเป้ภาษาอังกฤษนาปูเป้เก่งเก่งไหมครับ ผมมีคำถาม
นั่นอะไรวะนะ
ฮะ ไอโชว์นี่อะไรว่าไม่กับพุ่นดวงจันทร์อะไรไม่เยอะแม่พุ่นพระอาทิตย์นะใช่ไหมไม่รู้ เอาเชื่อซาจิกขอไปเรื่อยๆครับ อืมข้างบนบนเชื้อได้นี่คือนี่สะท้อนตัวอันนี้อันนี้ลักษณะนี้ไม่ใช่เชื้อนะครับอันนี้มันอยู่ผิวน้ำสังเกตความลึกที่มีการสะท้อนมันเฉาะเนาะ อ๋อ เชื้อลอยจากเพื่อนลุกลุกเชื้อไป แม่เชื้อไม่เห็นเลย โอ้โอ้แม่เชื้อโอ้คำมูเลยโอ้แม่เชื้อลิ้นหาแล้วโอ้ตัวโอ้โอ้โอ้ผมตกใจเผื่อเป้เสียงเสียงเงี้ยเป้
ไว้ขวางไป
แล้วรู้ว่าเชื้ออยู่แค่ทอมือขวางก็ทำเคได้เป็นคนนัวถ้าเป้กี่ขวางก็เป้พาเรื่องไปก็รายาไปขวางไอ้เอมเลย อืมไล่จิกไล่จิกครับไล่จิกเพราะว่าปลาอยู่สดได้มาบ้างแล้วครับไล่จิกกันต่อครับขากลับ อ๋ออะไรไม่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 เล่นเส้นไม่เล่นเส้นไม่เอาไม่เอาไม่เอาเล่นเส้นเซียนไม่ไม่เลยอ่ะ <laughs> ไอเซียนเอ้ยอยากไปแขวโยแขเขาชัดเซียนบอกนี่ตัวนี้ เออชัดเซียนเซียนจริงไง เออบังบังไปตรงนู้น <laughs> ชัดเหล่ไม่ได้เน็ต
ได้มันโคน
<laughs> จะเสียจิบะ เอ้ยเอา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 ทำเต็มไปโยเขเขาแล้วเดี๋ยวเรือเล็กไปนะก็ได้เปรียบแล้วไปเอฟแล้วใส่เอฟเอางานงานจิกขยันดีครับมาแล้วแล้ว อ๋อ เรือเลยช้าเรือเลยช้า ก็ยังได้อยู่เซ็นเซ็นเข้าโจพี่น้องเซ็นเข้าโจ ดูเซ็นอะไรเซ็น เรือเป้ลูกปลาลูกปลามันไม่ครบช่วยมาช่วยมันมั่มไปเลยเออใหญ่คล้องเสียดายมาตัวเล็กไปกินเสีย หวาไปเอาเนี่ยสักกระอ๋องครับเนี่ยสักกระอ๋องพอได้เก็บ ชิงเลยอยู่เลี่ยมแน่เดียวอยู่เลี่ยมคางเด้อยู่เลี่ยมเลี่ยมหนับลง ไปได้ไป
ก็บล็อกขู่เลยเหยียดแม่
อะไร
มันดนใช่ไหมเลยตอน นี้เลย
<laughs>
อัดเลย มันอาจจะวิ่งเข้ามาตีนแล้ว
อืม
ลงไปเสิร์ชหมองไฟเบอร์แล้ว
พอได้ทกฉาเก็บไปดีที่หุย สองสองรอบครับตะกร้า แต่บางทีก็ไม่ได้บ่อยของในลีเนาะ สามลิง สามลิงสามลิง อืมสามสามลิงครับสามลิง
จะได้จะได้
เชื้อช่วยช่วยครับเชื้อช่วยแต่ยังไม่กัดครับเชื้อช่วย เชื้อช่วยช่วยครับยังไม่กัดครับ เชื้อดีแต่มันไม่ขอบลาว ละหมา <laughs> ตายเลย จิ้งหรีดครับจิ้งหรีดเขียวน้าลิงครับน้าลิง ฮัลโหล เพื่อนาเป้ ร้อนหนักครับร้อนหนักอบอ้าวอย่างแรงเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อเสือสวย ลูกปลาลูกปลามันเป็นโชว์ลูกปลา ลูกปลาครับลูกปลา เออนะพี่อัลลอฮ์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 เป้อัลลอฮ์เป้อัลลอฮ์มาปลายกรอแล้ว อัลลอฮ์ปลายกรอแล้วเกาลิงกันปลาให้ได้เราใจนี่ อย่าให้มันกินเบ็ดนุกนี่ มาตกปลาได้ปลาอย่าเลือกไป
ได้ถ้าเขา ถ้าถ้าเขาถูกไหมแบบนี้ดี
บางทีมันร้อนก็มันก็มันก็เออเรื่อยได้เหมือนกันพี่เออ
สามคนเขาถูกตะคนอยู่ไม่ไหวนี่ห้าคน
เอาโถ ไม่อย่าตกใจไม่ธรรมดาขนาดว่าว่างอย่างเงี้ยมันต้องมีได้เป็นปกติแล้วแหละร้อน
พอได้หนามแบบนี้ได้ร่มได้ร่มเนี่ย
ฮัลโหล
ยิดยิดยิดเกอร์ขึ้น
ร้อน แล้วมาโอเคเลยลูกลิงโอ้ เอามาเลยเฉือได้เลยเฉือสวย ลูกปลาก็ตัว
ยุ
ลูกปลาครับลูกปลา
ร้อยก็จิกนานๆเล็กๆนานๆทุกครับ
เออ เข้าเมื่อกี้เข้าหมายผิดห้ารอบซ้อนเลยครับห่อนบิสนองเออห่อน อืม นะครับงานไล่ไล่เลยครับไล่ไล่ ไล่จิกไล่จิก
ไร้ไร้ความสามารถ
ไร้ความสามารถครับเข้ามีดห้ารอบครับ เอาเฉียขาดเฉียขาด เฉียขาดเฉียขาด ฮัลโหลโอ้ยร้อนดูเนี่ย
ใส่เงี้ยคุณได้นะ
ร้อนจริงครับดูเหนียนี้ขนาดดูเหนียนี้ยังร้อนเท่านี้ฮะเต้
ไหลเยียว
ไอ้นี่บินมา
อ๋อเหนียสดก็ตอดไปเลยครับเหยื่อสดครับเหยื่อสด ฮัลโหลร้อนพี่น้องเออพี่น้องร้อนร้อนขนาดอยู่ในที่ร่มมันเนี้ยร้อน ต้องระบายครับระบายระบายระบายเต่าครับ <laughs> เออผ่าสปีมานี่หว่าอ่าเจอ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 อยู่นอกกองครับกินหลุดหลุดกองมาแล้วไม่รู้กินไหม อันนี้อันนี้โอ้อันนี้อ่อนครับอันนี้อ่อนเหลี่ยมเจี๊ยมครับเหลี่ยมเจี๊ยม เหลี่ยมเจี๊ยมเป๊ะลูกเป๊ะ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 อย่าช้าเป๊ะอย่าช้าเอาดูครับกัดไม่กัด ร้อนมากพี่น้องเออพี่น้องร้อนนัด
โลนเล่นอยู่ในล้มคนเดียวไอ้บัง
มาอยู่แต่
โอ้โห
อบอ้าวเว้ย
ข้าวสิบพ้นบัง
ต้องเปิดพัดลมเลยครับนี่ โอ้โหอบอ้าวมาก นั่นสัญญาเลย เหลือเป๊ะเลยดิ ฮัลโหล ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยเนี่ยปลอมได้อยู่ ผลในป่าผลในป่าเหล็ก ครบไหมครบ ครบไม่ครบครบไม่ครบครบไม่ครบ อ๋อรถเชือได้เลยพี่ได้เลย เผื่อหน้าดินหน้าดินสวยดี ฮัลโหล หน้าดินสวยดีหน้าดินสวยดีตอนไม่ตอสตอนไม่ตอส เผื่อเป้ อ๋อเส้นเส้นใหญ่เส้นใหญ่ย้ายหมายพันไหนลองดู เลยเลยครบไหม เหลือเชื่อพี่น้องเอ้ยยังไม่ครบทีเดียวนู้นละ
โอ้พี่เฟิร์นเล่นไส้เร็ว
อ๋ออ๋อกินเนี่ยสดก่อนละอ๋อเนี่ยสดเนี่ยสดกัดก่อนครับ <coughs> อย่าซิกอย่าซิกอย่าซิก เอาหยอก <laughs> ฮัลโหลบัดร้อนพี่น้องเออร้อนผมเอานัด ของลุงประเสริฐครับลุงประเสริฐ อ๋อนั่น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 ปลายคันปลายคันเชเชลงน้ำเลย <laughs> อืม ลูกปลาอะไรลูกเชียร์ลูกปลาเชียร์ลูกปลามาตรงนี้ นี่มีได้ครบแล้วพี่
ผมบอกอยู่อยากจะพูดว่ามีปลาอะไรบ้าง
เอาช้าที่เราเคยได้ต้องบอกแกได้ว่าระวังตัวทุก เออหลอดไอ้ไม่ครบมาเอ้ยมันไม่กัดนี่มันไม่กัด ตายแล้วเสื้อตรงนี้ข้างหลังนี่ ของสดก็จะเป็นหน้าลิงนะครับของสดก็จะเป็นหน้าลิงกันก่อนนะครับโดโดโดเบื่อเอื้อมมั้เบื่อเอื้อมมั้
มาหู
โอ้ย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 เหยื่อสดเหยื่อสดปลาเนื้อดีปลาเนื้อดีปลาจานดูดิสเบอร์ เออสูงสูงเส้นเส้นหน้าอยู่สูง เส้นหนาอยู่สูงเส้นหนาอยู่สูงต้องเจือกสูงหน่อย ยังไม่ครบทีอ่ะกินเยอะสดอย่างเดียว ฉันฉายเองฉันแสดงเอง <laughs> นาฟรี <laughs> อัลลอฮ์โรดมาเอ้ยมา บาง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  ไม่เอาสุกเสื้อไปอะ ฮะ แต่มันเฮียนไปตั้งนานเลยต้องออกมาค้นคนก่อนว่ามันกี่ไงไปเอ้ยไปก็ไปอื่นแล้ว ถ้าว่าให้ไงเองไปต้องพาฟาร์มปากเขาเอง จะได้ต่อแต่เฉพาะตัวใหญ่ๆ หนึ่งอัน